อีกรอบนึงแหมเอาแบบสามจ้าตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึง ตุ้ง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 
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ตุ้ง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 
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เย็นนะคะ โดยการที่ เค้กสนับสนุนโดยเค้กเซเว่นอีเลฟเว่น Happy birthday ยังก็ไม่ต้องกินสั้นละใหญ่
ไป
ไปกันค่ะทุกคน
ไปกันเลย
อัดปล่อยเทียงกมู
ไงเหียเด้อ
คอยยังสิล่ะ
จะไม่ก่อนดิ
จะปากจะปาก
เดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เย็นนะครับ โดยจานนักดนตรีนะครับ Happy Happy birthday.
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
อีกรอบนึงแหมเอาแบบสามจ้าตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตุ้งตุ้งตุ้ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ตุ้ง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 
Happy birthday to you. Happy birthday to you. บ่ได้บ่ได้ Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้แม่มีความสุขครับ
พ่อเนี่ย
เอากับทุกคน
ขอเยอะ
ขอเยอะๆสิ
ขอให้แม่ได้เงินหลายๆขอให้แม่ได้เงินหลายขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง เรื่องหลวงเต่าโดนๆขอให้เป็นหัวหน้าวงบุล่ะเป็นวงใหม่บุล่ะ
คิดว่า
คิดบอล่ะคิดว่าเป็นได้แท้ล่ะ
แล้วกับวงตนแกนสี
เจนสี
เป่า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 
แก้มแม่อีกรอบดูหอมคักๆดู
หอมใส่กล่องเด้อ
รักแม่นะครับว่ะ โอ้ยกูเจ็บ
โอ้ย เอากินบัดนี้
น้ำจะหาย
โอเค บ๊ายบาย
อันนี้